ด่วน ทหารช่าง หน่วยนาวิกโยธินกองทัพเรือ เหยียบทุ่นระเบิดที่บ้านหนองรี เวลา เก้านาฬิกาสิบสี่นาที วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดเหตุทหารช่างหน่วยนาวิกโยธิน ประสบเหตุเหยียบทุ่นระเบิด ขณะปฏิบัติภารกิจจัดทำที่มั่นเสริมความแข็งแรงในพื้นที่บ้านหนองรี ส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย ผู้บาดเจ็บทราบชื่อต่อมา จ่าเอกเทอดพงษ์ผมนรา โดยเหตุเกิดบริเวณชุมชนที่มีบ้านเรือนประมาณ สาม หลัง จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าได้รับบาดเจ็บที่ขาขวา เจ้าหน้าที่ได้ให้การปฐมพยาบาลในที่เกิดเหตุ ก่อนเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาต่อไป ทั้งนี้หน่วยที่เกี่ยวข้องได้เข้าควบคุมพื้นที่ และดำเนินการตรวจสอบความปลอดภัยโดยรอบ เพื่อป้องกันอันตรายซ้ำซ้อน พร้อมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด